โรงเรียนบ้านดงใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่บ้านดงเจริญ ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี โดยมีนางสาวรัศมีกลยนี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านดงใหญ่ ใช้เทคโนโลยีจัดการศึกษาอย่างเท่าเทียม เสมอภาค และมีคุณภาพตามมาตรฐานชาติ บนพื้นฐานของความเป็นไทย มีคุณธรรม มีความรู้ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ตัวชี้วัด และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก ข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และใช้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ในการจัดการศึกษาระยะ สี่ ปี และได้กำหนดเป้าหมายรายปี เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบการขับเคลื่อน การพัฒนาการศึกษา ดงใหญ่ Unity ดี ไฟว์ Model โดยใช้กลยุทธ์ของโรงเรียน เป็นกลไกย่อยในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน ดังนี้ กลยุทธ์ที่หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม กลยุทธ์ที่สอง พัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา กลยุทธ์ที่สาม พัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา กลยุทธ์ที่สี่ ส่งเสริมการนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ กลยุทธ์ที่ห้า สร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่หก ส่งเสริมการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม องค์ประกอบที่สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนมีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายใน โดยโรงเรียนมีโครงการประกันคุณภาพภายใน และมีคณะกรรมการประกันคุณภาพภายใน โครงการนิเทศภายใน เพื่อติดตามตรวจสอบ มีปฏิทินการนิเทศ และมีแผนการนิเทศ ติดตามตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานเป็นระยะ เพื่อนำข้อมูลสารสนเทศที่ได้มาปรับปรุงพัฒนางานต่อไป องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น สามารถรวบรวมข้อมูล และเชื่อมโยงเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ครูใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และปัญหาการอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง โดยสร้างนวัตกรรมแบบฝึกทักษะการอ่านเขียน โดยการแจกลูกสะกดคำ และแบบฝึกทักษะการแก้ปัญหาการอ่านวิเคราะห์เขียนวิเคราะห์ นักเรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น และร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาไทย ยอมรับความแตกต่างความหลากหลาย มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ สังคม แสดงออกอย่างเหมาะสม อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรพัฒนาตนเอง ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด การปฏิบัติจริง ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ การบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก การให้ข้อมูลย้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ ที่สะท้อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผู้บริหารโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าใจและตระหนักในคุณค่าระบบประกันคุณภาพ ทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อน ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา วางแผนการจัดการศึกษาให้เกิดความยั่งยืน โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงาน กำหนดหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และจัดทำคู่มือแนวทางการปฏิบัติงาน ตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้นมากกว่าร้อยละสาม วิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ ภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ค่าเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ผลการสอบ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ผลเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหกหก และเป็นสถานศึกษาที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลสัมฤทธิ์การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วิชาภาษาไทย สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ผลเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน ร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสี่แปด และเป็นสถานศึกษาที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ